สำหรับการสรุปข่าวสารในช่วงเย็นในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับจะมาเริ่มต้นจากสภาวะตลาดที่เริ่มมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็คือดัชนีในตลาดฟิวเจอร์สนะครับอย่าง US 100 US 500 และก็ US 30 นะครับต่างก็มีการปรับตัวฟื้นขึ้นทั้งหมดเลย หลักสำคัญนั้นมาจากข่าวนะครับนักลงทุนว่าลุงทรัมป์เนี่ยเหมือนจะมีท่าทีที่อ่อนโยนนะครับต่อประเทศจีนมากยิ่งขึ้น ก็เลยทำให้ตลาดนั้นคลายความวิตกกังวลครับนี่เป็นการรายงานออกมาโดยหลายสำนักเลยนะหนึ่งในนั้นก็มี Forex Life ครับที่มีการรายงานออกมาด้วยเช่นเดียวกันครับเหตุการณ์ดังกล่าวก็เลยเป็นลบกับราคาทองคำตลอดทั้งวันเลยส่งผลทำให้ราคาทองนั้นลงไปทำโลแถวๆประมาณ 3,290 นิดๆนะฮะก็คือว่าหลุด 3,300 ไปเลยนะครับดังนั้นใครเทรดหน้าบายอยู่ช่วงนี้ก็อาจจะลำบากใจกันสักนิดหนึ่งนะแหมเปิดแท่งใหม่มาสีแดงอีกแล้วมีโอกาสจะไหลลงต่อหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูนะครับทีนี้มาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบคุณผู้ชมครับโอ้โหไหลแรงโดนใจขา sell เลยนะเนี่ยมันเกิดอะไรอะคุณครับไหนบอกว่าตลาดอยู่ในช่วงของ risk on มีข่าวดีประทานโทษครับราคาน้ำมันดิบนั้นมีข่าวด้วยตัวเขาเองเพราะว่าล่าสุดแล้วมีการรายงานเข้ามาว่ารัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของประเทศคาซัคสถานนะฮะได้ออกมากล่าวไว้ว่า ผลประโยชน์ของชาตินั้นเนี่ยมันต้องมาก่อนนะมันต้องมาก่อนเรื่องนะครับเรื่องอะไรนะระดับการผลิตน้ำมันจากโควต้าของกลุ่ม OPEC ครับหมายความว่าไงคุณครับคือปัจจุบันนี้ OPEC Plus เนี่ยพยายามจะให้นะคาซัคสถานเนี่ยช่วยลดกำลังการผลิตหน่อยครับแต่คาซัคสถานบอกว่าไม่ได้ นะครับ cannot reduce oil output from all oil fields ตัวนี้หมายความว่าผมไปลดกำลังการผลิตนะฮะไม่ได้หรอกครับคุณเพราะว่ามันจะไปทำลายพวกเขาในที่นี้ก็คือพวกที่ผลิตน้ำมันอยู่ในประเทศนะครับมันก็เลยส่งผลทำให้คาซัคสถานนั้นอาจจะต้องมีการผลิตน้ำมันเกินกว่าที่ทาง OPEC Plus ได้มีการเรียกร้องเอาไว้ก็เลยเป็นลบกับราคาน้ำมันโอ้โหยังไหลต่อเลยนะครับเนี่ย <laughs> แรงเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วข่าวตัวนี้นี่มันจะลึกไหมคุณครับเดี๋ยวต้องมารอดูถ้าคุยกันตามเทคนิคถ้าเกิดว่าหลุด 62.4 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้แล้วโอกาสที่จะไหลลงต่อนั้นก็จะมีเช่นเดียวกันครับทุกท่าน ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับอีกสักครู่เดียวไม่สักครู่สิครับตัวเลขสำคัญมาตอน 2:45 น.แนวโน้มมีโอกาสเป็นบวกกับราคาทองคำทั้ง2ตัวเลยนะแต่เชื่อได้เลยว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้ลบแรงจริงๆเนี่ยทองคำจะขึ้นไปไหนมากมายไม่ได้เพราะว่าสภาวะตลาดยังอยู่ในฝั่งของ risk on เมื่อ risk on ปุ๊บคนจะไม่ค่อยเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างราคาทองคำครับ มากันที่คำถามสุดท้ายคุณเอาจริงๆตรงๆเลยนะหน้าบายพื้นฐานเปลี่ยนหรือยังครับเนี่ย อย่างที่บอกไปครับเมื่อเช้านี้ผมให้ได้2มุมมอง มุมมองในฝั่งของข่าวสาร บอกได้คำเดียวเลยว่าพื้นฐานไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยครับลุงทรัมป์แค่เป็นการพูดปั่นตลาดทำให้ตลาดนั้นเกิดแรงเชียร์เท่านั้นเองถ้าพื้นฐานเปลี่ยนคือต้องมีการเจรจากันอย่างเป็นทางการแล้วระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาดังนั้นในภาพรวมระยะยาวผมให้ราคาทองคำกลับขึ้นไปได้เหมือนเดิมยังไม่มีอะไรน่ากังวลยกเว้นแต่ว่าพอร์ตเราจะแตกก่อนหรือเปล่าเท่านั้นเองถ้าเราไป overtrade แล้วก็ปล่อยลากนะครับอย่างที่2ถ้าคุยกันในตามเทคนิคก็คือผมให้กับนักทุนไว้ที่3ตัวเลขด้านล่างตรงนี้ถ้าไม่หลุดนะ ยังไงก็ยังสามารถลุ้นกลับขึ้นไป 3,500 ได้แต่ขา buy ก็อย่าเพิ่งดีใจขนาดนั้นเพราะ3ตัวเลขที่ผมให้ไว้ระยะความห่างชั้นคือ 9,600 จุด ทีนี้ก็จะเหลือแค่ว่านักทุนจะ Money Management ดีแค่ไหนเท่านั้นเองครับถ้า Management ดีมากพอก็จะอยู่รอดอย่าเทรดล็อตใหญ่อย่าซอยล็อตเยอะเกินไปเกินกว่าความจำเป็นหรือขนาดพอร์ตของเราตรงนี้ทุกคนจะอยู่รอดครับนี่คือการสรุปข่าวสารในช่วงเย็นทั้งหมดเลยนะทุกคนนะถ้านักลงทุนเข้าใจตรงกันพิมพ์คำว่าเข้าใจให้ผมหน่อยนะครับทุกท่านครับ แล้วขออนุญาตส่งต่อให้กับอาจารย์ตอยเลยนะครับนักลงทุนกับอาจารย์ทัศรินทร์จันทรของเราครับผมขอได้เชิญครับ